สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ กลับมาอีกแล้วนะครับงวดใหม่ ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่รับโชคกันงวดที่ผ่านมานะครับ ตามต่อ คำเตือนทั้งช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผม ตามก่อพิวุฒ story นะครับ โค้งแรกรัฐบาลครับ โค้งแรกรัฐบาลสามตัวสองตัวเน้นๆนะครับ เจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งเก้า ห้าสามหก ตัดสองตัวข้างล่างสองศูนย์ เก้าศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ เจ็ดเก้าครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่วุฒิ story มาโดยตลอดครับผม โค้งแรกรัฐบาลครับ ตรงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดใหม่ก็มาอีกแล้วโอไมครอน ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่วุฒิ story มาโดยตลอดนะครับ แนวทางชุดโค้งแรกรัฐบาลครับ เจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งเก้า ห้าสามหก เน้นสองตัว เก้าศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า ครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ขอให้ทุกท่านปลดหนี้โชคดีทุกคนครับเฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ พิวุฒ story นะครับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับนำไปเพื่อพิจารณาดูนะครับเลือกซื้อฉลากกินแบ่งนะครับ โค้งแรกรัฐบาลนี่ใกล้วันครับจะลงคุด โค้งสุดท้ายชุดงบน้อยเน้นๆสามหางครับ บนล่างครับ จะมีชุดนี้ยังมีหวัง ลงในเฟซ ทุกๆช่องทางนะครับ กลุ่มไลน์จะไม่รับเลยแล้วครับ ให้ติดตามทั้งช่อง YouTube นะครับกับ Facebook นะครับ แนวทางชุดโค้งแรกรัฐบาลสามตัวสองตัวเจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งเก้า ห้าสามหก เก้าศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ขอให้ทุกท่านนำไปเสี่ยงโชค ปลดหนี้โชคดีทุกคนนะครับ เฮงเฮงรวยรวยปังปังนะครับงวดที่จะถึงนี้ครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ P' WUT story นะครับ คลิปนี้จะไม่ลงเยอะนะครับ จะลงแบบเน้นๆครับ แนวทางชุดโค้งแรกรัฐบาลครับ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ โค้งแรกรัฐบาล เจ็ดหกเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งเก้า ห้าสามหก ครับ ตัดสองตัว เก้าศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ เจ็ดเก้า ล่างครับ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เฮงๆรวยๆปังๆนะครับปลดหนี้โชคดีทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ P' WUT story นะ นะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับตามต่อคลิปหน้านะครับ ชุดนี้ยังมีหวังครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม